สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูโช้คอัพที่จะติดตั้งใน Toyota Fortuner คันนี้ครับ ชุดนี้ครับที่เพื่อนๆเห็นเป็นแบรนด์ Profender ทั้งชุดครับ คู่หน้าชื่อรุ่นว่า Queen Series ปรับความนุ่มนวลได้ 16 ระดับ เป็นสไลด์กระบอกครับ สตัดปรับเกลียว มีสปริงมาในตัวครับ เป็นระบบ monotube ทั้งคู่หน้าและคู่หลังก็คือเสียเนี่ยสามารถซ่อมได้มาพร้อมการรับประกัน คู่หลังครับ ชื่อรุ่นว่า Piggyback ครับ เป็นสายถัก ตัวกระบอก sub tank เนี่ยปรับความนุ่มนวลหนึบได้ 8 ระดับ จะติดยึดกับกระบอกโช้คครับ จะลดปัญหาการรั่วซึมได้อย่างมากเลยทีเดียว คู่หลังเนี่ยเรียกว่าระบบ upside down หัวโช้คด้านบนครับ จะติดยึดกับคัสซีด้านบนครับ ปล่อยให้แกนโช้คด้านล่างเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงทำงานเป็นอิสระ ก็เพื่อประคองตัวถังรถยนต์ให้มีความนิ่งและเสถียรให้มากที่สุดครับ สปริงครับ เป็นแบบ2ค่า K ขับช้านุ่ม ขับเร็วหนึบ ในความเร็วที่สูงครับจ้ำกระแทก ค่า K ที่มากกว่าก็จะรับช่วงทำงานต่อไปครับ ปัจจุบันครับได้รับความนิยมอย่างมากในส่วนของสปริงแบบ2ค่า K หรือที่เรียกกันว่า progressive นั่นเอง ชุดนี้ 50,000 มีทอนครับ ฟังก์ชันครับเพิ่มเติมเนี่ยในส่วนของโช้คชุดนี้ครับในคู่หน้าเนี่ยเราสามารถที่จะปรับโหลดได้มากถึง 2 นิ้วครับ ใช้ความสูงมาตรฐานเดิมก็ได้ ยกได้ด้วยครับถึง 2 นิ้ว ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับในส่วนของคู่หน้า คู่หลังครับถ้าอยากจะยกเพิ่มความสูงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวรองสปริงครับกับตัวข้อต่อโช้ค ก็สามารถที่จะเพิ่มความสูงได้เช่นกัน อรรถประโยชน์ในชุดเดียวครับ ชุดนี้ครับในผู้ขับขี่ของ Toyota Fortuner เนี่ยได้รับความนิยมผมบอกได้เลยว่าในงบประมาณ 50,000 บาท ชุดนี้ครับจะเป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆครับของผู้ขับขี่ Toyota Fortuner ครับและสนใจอยากจะได้ชุดโช้คพร้อมสปริงพร้อมกับฟังก์ชันที่ใช้งานได้หลากหลายครบจบในชุดเดียวครับปรึกษาพูดคุยกันครับเบอร์โทรผม 0891053366 ผมตั้มครับร้านเราเปิดบริการทุกวันครับตั้งแต่ 8.30 น. ถึง 17.30 น. ครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับโทรมาปรึกษาพูดคุยกันครับว่าอยากได้ฟังก์ชันแบบไหนอยากได้ feeling การขับขี่แบบใดไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของท่านเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวทางผมแนะนำให้ครับเพื่อที่ลูกค้าจ่ายสตังค์และจะได้คุ้มค่าครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ